นี้มารีวิวขนมกัน ขนมนี่ เนี่ย มาดูกันสตรอเบอรี่หวานแน่นอนจะช้ามาแล้ว เกือบลืมเผลอ นี่ อร่อยมาก ไปเริ่มจากต่อไปกันเลย ต่อไปก็คือ อย่างนี้ค่ะ อย่าละ อืม นี่จะอร่อยนะ อร่อยมาก อร่อย อ่า อย่างต่อไปได้เลย แต่ข้างในน่าจะเป็นอะไรเดี๋ยว อืมเป็นใจนี้ ข้างในน่าจะเป็นมาเฟโรกับสตรอเบอรี่ กระเด็นใส่หน้า แต่ตรงนี้นะ ถ้าตัดไม่ถูกก็ไม่ได้จ้า แม่เป็นอย่างนี้อ่ะ แม่เป็นอย่างนี้อ่ะ พี่เจอพี่เจออะไรนี่อ่ะ มาทำใส่ ซอสสตรอเบอรี่ พอแล้ว
รส
ซอส สุดท้ายขนม
ใช่ไหม
เดียว อืมเขากินเหมือนกันจ้า
เดี๋ยวทั้งหมด พอแล้ว
แล้วก็อย่างต่อไปเลย นุ่มโอ้โหมาก
บอกทุกคน
น้ำก็ได้ จะมีน้ำก็ขาวเนี่ย ที่แบบ
จับออก จับตรงที่แม่จับออก
ไม่กัน เอาจริงนะรสชาติคล้ายๆนมบูด จริง อร่อย เสียงเป็ดได้เลย บ๊ายบายวันนี้ก็ไปแล้วกันนะ